คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กนะคะเป็นที่ดินที่ตั้งอยู่ในใจกลางหมู่บ้านเลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะเหมาะที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยสร้างบ้านหรือจะมาทำเป็นบ้านสวนเอาไว้พักผ่อนในวันหยุดยาวๆก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะคลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กนะคะเป็นที่ดินที่ตั้งอยู่ในใจกลางหมู่บ้านเลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะเหมาะที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยสร้างบ้านหรือจะมาทำเป็นบ้านสวนเอาไว้พักผ่อนในวันหยุดยาวๆก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะนะคะเป็นถนนคอนกรีตทั้งสองด้านเลยนะคะทั้งทางด้านทิศตะวันออกและทางด้านทิศใต้นะคะก็จะติดกับถนนคอนกรีตเลยนะคะทางเข้าออกสะดวกค่ะสำหรับแปลงที่ดินของเราเป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงเนื้อที่200ตารางวาค่ะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองขวาวหมู่ที่5นะคะตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีความกว้างทางด้านทิศใต้นะคะความกว้างทางด้านทิศใต้ที่ติดกับถนนคอนกรีตนี่มีความกว้างอยู่ที่30 เมตรเลยนะคะและทางทิศตะวันออกนะคะก็จะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเช่นเดียวกันค่ะ ก็มีความกว้างทางทิศตะวันออกที่ติดกับถนนคอนกรีตอยู่ที่ 32 เมตรนะคะ รูปแปลงของเรานะคะก็จะเป็นรูปคล้ายสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มีความลึกจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงที่ดิน 33 เมตรนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม คล้ายรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาถึงนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้มาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยสร้างบ้านหรือว่าจะมาสร้างบ้านสวนได้นะคะเป็นที่ดินที่มีแนวเขตที่ชัดเจนด้วยนะคะ จะมีเสาคอนกรีตค่ะปักเอาไว้ทั้ง 4 ด้านของแปลงที่ดินเลยนะคะ แนวเขตชัดเจนนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเราค่ะ เป็นที่ดินในหมู่บ้านที่มี ความสูงเนี่ยค่ะระดับสูงเกือบเท่ากับถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ จะมาถมดินเพิ่มก็ได้ หรือจะไม่ต้องถมดินเพิ่มก็ได้นะคะเนื่องจากเป็นที่สูงแล้วนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ 200 ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาเพียง 200,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กค่ะ ที่เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยสร้างบ้าน หรือจะมาสร้างบ้านสวนเอาไว้ มาพักผ่อนในวันหยุดยาวๆก็ได้นะคะสำหรับถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ รถยนต์รถเก๋งสามารถสวนทางเข้าออกได้ค่ะ เป็นถนนคอนกรีตที่มีความกว้างนะคะ สำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ ถนนลาดยางเส้นหลักเส้นที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นทางหลวงชนบทเส้น 2068 ค่ะ เส้นจากโนนไทยไปยังหนองสวงนะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ จะแยกมาจากถนนเส้น 2068 เนี่ยบริเวณอบต.สำโรงนะคะ หรือองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะมาถึงแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ ระยะทาง 6 กิโลเมตรค่ะโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนซินหนองขวาวนะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตร หรือ 1 กิโลเมตรครึ่งนะคะ สำหรับทางเข้ามายังแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะอยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนซินหนองขวาวเลยนะคะ จะมีทางเข้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ มาถึงยังแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตตลอดแนวนะคะเส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลค้างภูเนี่ย มาประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ และอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยมาก็ประมาณ 12 กิโลเมตรนะคะ ที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะคะ โลตัสโนนไทย โรงพยาบาลโนนไทยตลาดสดเทศบาลโนนไทยนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณ 12 กิโลเมตรค่ะและของเรานะคะก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ 35 กิโลเมตรนะคะห่างจากกรุงเทพมหานครมา 250 กิโลเมตรนะคะบริเวณนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมาก็ประมาณ 180 เมตรนะคะ ไม่มีประวัติน้ำท่วม 100% ค่ะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงที่ดินแปลงเล็กค่ะที่ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ 200 ตารางวาหรือ 2 งานนะคะขายยกแปลงก็ไม่แพงนะคะ ราคา 200,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ใจกลางหมู่บ้านนะคะ ติดถนนคอนกรีตทั้งสองด้านเลยนะคะ ถนนคอนกรีตก็มีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรนะคะไฟฟ้าประปาถึงค่ะ มาสร้างเป็นบ้านสวนสร้างเป็นที่อยู่อาศัยได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาดูที่ดินของเราได้นะคะ เราจะให้รายละเอียดและพิกัดเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูรายละเอียดและพิกัดด้านใต้คลิป ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะไลน์ของเราก็จะเป็น @pakin999 นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 0814133164 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ